ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ เจ็ดสิบสาม อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
ความว่าและเราได้กล่าวว่าพวกเจ้าจงเอาบางส่วนของมันตีที่ร่างของเขาอย่างนี้แหละอัลลอฮ์ได้ทำให้ผู้ตายมีชีวิตและทำให้พวกเจ้าได้เห็นสัญญาณต่างๆเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้ตรึกตรอง คำอธิบายของอายะนี้ พระองค์อัลลอฮ์ทรงแจ้งให้เหล่ายะฮูดได้ทราบถึงคำสั่งใช้ให้พวกเขาเชือดวัวเพื่อพิสูจน์คดีฆาตกรรม ด้วยการเอาบางส่วนของเนื้อวัวที่เชือดนั้นไปตีที่ร่างของผู้ตาย แล้วเขาก็จะฟื้นขึ้นมาเปิดเผยว่าใครคือฆาตกรพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงแจ้งไว้ในอายะนี้ด้วยคำว่าบางส่วนของมันหมายถึงบางส่วนของวัวที่ถูกใช้ให้เชือดโดยไม่ได้ระบุว่าให้เอาส่วนใดจากวัวและก็ไม่ได้ระบุว่าให้เอาไปตีส่วนใดของผู้ตายแต่ทั้งสองกรณีนี้มีนักวิชาการพยายามทำความเข้าใจและให้มุมมองไว้หลายทางเช่นท่านฮัสซันและท่านอับดุลเราะห์มานบินเซดบินอัสลัมกล่าวว่าผู้ตายถูกตีด้วยบางส่วนของเนื้อวัวแต่อีกรายงานหนึ่งจากท่านอิบนีอับบาสกล่าวว่าพวกเขาตีที่ร่างของผู้ตายด้วยกระดูกอ่อนท่านอับดุลรอซากกล่าวว่าท่านมะมัดได้บอกกับเราโดยกล่าวว่าท่านอายุบกล่าวว่าจากอิบนุซีรีนจากท่านอุบัยดะห์ว่าพวกเขาได้ตีร่างของผู้ตายด้วยบางส่วนของเนื้อวัวท่านมะมัดกล่าวว่าท่านกอตาดะห์กล่าวว่าพวกเขาได้ตีร่างของผู้ตายด้วยเนื้อหน้าขาของวัวแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วกล่าวว่าคนนั้นเป็นผู้ที่ฆ่าฉัน ท่านอบูอุซามะห์กล่าวว่าจากท่านอันนัตอิบนุอารอบีจากท่านอิกริมะห์กล่าวว่าผู้ตายถูกตีด้วยเนื้อหน้าขาของวัวแล้วเขาก็ลุกขึ้นและกล่าวว่าคนนั้นเป็นผู้ที่ฆ่าฉันท่านอิบนุอาบีฮาติมกล่าวว่าถูกรายงานจากท่านมุจาฮิดและท่านกอตาดะห์และท่านอิกริมะห์ในทำนองนี้เช่นเดียวกันท่านอับดุลเราะห์มานบินเซดบินอัสลัมกล่าวว่าพวกเขาตีร่างคนตายด้วยอวัยวะบางส่วนของวัว แล้วฆาตกรตัวจริงคือใครคำรายงานหลากหลายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าผู้ใดคือฆาตกรแต่ท่านซุดดีกล่าวว่าพวกเขาได้ตีที่ร่างของผู้ตายด้วยเนื้อของขาหน้าแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาพวกเขาจึงได้ถามว่าใครคือฆาตกร เขาตอบว่าหลานชายของฉันเป็นฆาตกร ท่านอบุลอาลียะห์กล่าวว่า นบีมูซาได้ใช้ให้พวกเขาเอากระดูกของวัวไปตีที่ร่างของผู้ตาย และพวกเขาก็ทำตาม แล้ววิญญาณของผู้ตายก็กลับสู่ร่างอีกครั้ง และเขาก็บอกชื่อของฆาตกร แล้วก็เสียชีวิตตามเดิม ถ้อยคำที่ว่าอัลลอฮ์ได้ทำให้ผู้ตายมีชีวิต เราได้นำกล่าวประเด็นนี้มาก่อนแล้วในอายะที่ หกสิบเจ็ด ของซูเราะห์นี้ว่าผู้ใดปฏิเสธหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ ด้วยกล่าวว่าไม่ได้ให้ฟื้นจากการตายจริง แต่ให้ฟื้นจากการสลบ เขาก็คงไม่ต่างอะไรกับเหล่ายะฮูดที่แสดงความแคลงใจต่อบัญชาของอัลลอฮ์ การพิสูจน์การฆาตกรรมด้วยการเชือดวัว แล้วเอาเนื้อวัวไปตีที่ร่างของผู้ตายนี้ เป็นกรณีเฉพาะที่พระองค์อัลลอฮ์ใช้ให้ปฏิบัติในเหตุการณ์นี้เท่านั้น และเหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งของมุอญิซาตหรือสิ่งมหัศจรรย์เหนือธรรมชาติ ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงให้เกิดขึ้นผ่านบรรดานบีของพระองค์ในแต่ละยุค เช่น ในซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะที่ สองร้อยหกสิบ จากเหตุการณ์ที่นบีอิบรอฮีมขอเห็นว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงทำให้คนตายมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้อย่างไร พระองค์ทรงใช้ให้ท่านเอานกมาสับเป็นชิ้นๆให้ป่น แล้วพระองค์ก็ทรงทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งในเมื่อพระองค์อัลลอฮ์ทรงบังเกิดมนุษย์และสรรพสิ่งต่างๆในโลกนี้ โดยที่ไม่มีสิ่งใดมาก่อนเลย ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากแก่พระองค์ที่จะทรงทำให้ผู้ตายมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ดังที่เราได้กล่าวผ่านมาแล้วในซูเราะห์นี้ อายะที่ ห้าสิบหก ว่า อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่า
ثم بعثناكم من بعد موتكم.
ความว่าต่อมาเราได้ให้พวกเจ้าฟื้นหลังจากการตายของพวกเจ้า ถ้อยคำที่ว่าและทำให้พวกเจ้าได้เห็นสัญญาณต่างๆ เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้ตรึกตรอง สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาแล้ว เรื่องเช่นนี้จะเพิ่มพูนการศรัทธาให้แก่พวกเขา ไม่ว่าจะประจักษ์แก่พวกเขาด้วยสายตาของพวกเขาหรือไม่ก็ตาม แต่ผู้ที่ไม่มั่นคงในการศรัทธา แน่นอนย่อมเกิดความสงสัยแก่เขาอยู่ร่ำไปเรื่องมุอญิซาตเช่นนี้ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานหลายที่ด้วยกัน ซึ่งบรรดาผู้ศรัทธาที่ต้องการทางรอดปลอดภัย ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์จำเป็นต้องเชื่อมั่น โดยไม่มีความคลางแคลงใจใดๆทั้งสิ้น